สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนาะ ครับ เมื่อคืนนี้ก็ โอ้ ก็จะมาถึงบ้านเนาะก็ เกือบ5 ทุ่มเนาะ พี่น้องเนื่องจากพา ป้าเนาะไป หาหมอนะครับ ก็ไปตรวจร่างกายนะฮะ ก็เป็น2โรคเนาะ ก็โรคทาลัสซีเมีย หรือโลหิตจางนะฮะแล้วก็โรค หอบหืดนะฮะ โอ้ ลุงนี้นะฮะพ่อบ้านใจกล้านะครับพี่น้อง ตื่นลุกมาหุงข้าวเองนะครับพี่น้อง FC นี่นะฮะ เป็นไง
นอนอยู่
นอน ยังนอนอยู่ อาการเราเมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นแล้ว โอ้ลุงนี่มา ลุกมาหุงข้าวนะฮะพี่น้อง อ๋อ เอามาใส่ทางนี้บ่ โอ้หุงด้านโน้นเอา มาใส่ติ๊บด้านนี้นะครับพี่น้อง FC ไอแล้ว ไงก้อย อาการแม่ สีหูสีตาเลย
แม่บอกว่า ก็ปวดหัวเป็นบางช่วง
ปวดหัว
เป็นเวลา
นี่นะ
ข้าวเยอะ ข้าวเย็นก็พอ
กินข้าวเย็นก็พอ อ๋อ <laughs>
ไปจัดไป
ไม่หนาวบ่หรอ ลมพัดเข้า ถ้าจะหนาวเนาะ
ไม่หนาว
ไม่หนาว นี่เนาะ
เพราะว่าปูน ไม่ได้ปูกระเบื้องครับปูกระเบื้อง
ปูน
สุดยอดเลย
ถ้าปูกระเบื้องหนาวเลยเนาะอันเย็นนะครับอันนี้ไม่ได้ปูกระเบื้องเนาะพี่น้อง FC นี่นะ เป็นบ้านตรงนี้เนาะ ก้อย ใครแน่บ่ แม่รู้สึกใครแน่บ่
ก็ใช่แต่เป็นบางช่วงค่ะ
เป็นบางช่วง ได้นอนกองก้นไหม นอนกองก้นเลย
ประเด็นไม่ไปนอนกับพ่อแต่มากองก้นใส่หนูนะ
นอนกองก้นใส่น้องก้อย
หนูคิดว่าแม่จะตดอัดหนูนะ
คิดว่าแม่จะตดอัดหนู อ๋อ ล้างแต่งตัวไปโรงเรียนบ่ น้องก้อยก็แต่งตัวไปโรงเรียนเนาะ
วันนี้มันเป็นวันสอบ
วันสอบ ต้องไปเนาะ
ปิดเทอมวันที่28ปิดเทอมวันที่28
ปิดเทอมวันที่28อ๋อ
วันนี้วันที่26ไป26
16
16พูดผิด
นะโอเคเนาะพี่น้องทางคุณ ป้าก็ ยังนอนพักผ่อนอยู่นะครับผม <coughs> ก็หลังจากที่ พาไปตรวจเช็คร่างกายนะ ฉีดยา1 เข็ม แล้วก็หมอให้ยามาทานนะครับ สีหน้าก็ เศร้าๆไปนะครับเนาะ เมื่อได้รู้ว่าตัวเอง เป็นโรค โลหิตจางนะฮะ <coughs> ก็ โรคนี้เนาะน่าจะเป็นทางกรรมพันธุ์ด้วยแหละผมว่า นะ ก็โรคหอบหืดนะฮะ <coughs> โอ้โห ใครเอาอะไรมาใส่เนี่ย ต้นทุเรียนผมเนี่ย ใครเอาอะไรมาใส่เนี่ย โอ้โหหญ้าขึ้นรกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแตกยอดอีกแล้วพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันแตกยอดออกอีกแล้วพี่น้องนี่นี่นี่ยอดอ่อนนี่ แจ๋ว ต้นนี้ใช้ได้เลย นี่ครับ แตกยอดเดี๋ยวออกอีกแล้ว เฮ้ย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  ล้างจานล้างหม้อด้วยพี่น้อง ลุงนี่ล้างหม้อ เฮ้ย ลุงนี่ล้างหม้อ ไปดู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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ล้างหม้อ โอ้ลุงนี่ล้างหม้อพี่น้อง
ล้างหม้อทำกับข้าว
เฮ้ย ทำไมล้างแต่ด้านใน ปวดท้องโอ้ยนะ นี่นะครับพี่น้องทำกับข้าวด้วยนะครับ โอ้นี่ต้นทุเรียนตรงนี้เนาะ อ๋อเฮ้ย ใบแตกออกอีกแล้วโอ้แจ๋ว นะ <coughs> วันนี้นะครับพี่น้อง FC มาครับเกือบผู้ใดมานี่นะ นี่เกือบดาวเทียมนี่ มา วันนี้พวกเราก็ ผมเนาะ น่าจะได้อยู่ บ้านนะครับเนาะก็ทำ ก็แก๊กๆไปนะครับ แต่ ไม่แน่เนาะเพราะว่า เมื่อวานนะ เดี๋ยวต้องถามแม่ต่ออีกทีเนาะ ว่าจะได้ไปงานขาวดำหรือเปล่านะครับ โอ้งานเยอะนะครับพี่น้อง นะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้นี่ ช่วงค่ำเนาะผมก็จะได้ไปงาน สมรสเนาะ งานแต่งของญาติอีกนะฮะ นะถ้าเพื่อนๆมานะครับ พี่น้องผมก็จะ ทำยังไงดี ฮะ ไปงานแต่งนี่ไปช่วงค่ำนะครับ พี่น้องนะไปช่วงค่ำนะเขา เชิญไปรับประทานอาหารช่วงค่ำเนาะ เพราะว่าแถวนี้นะเขาจะเลี้ยงก่อนนะฮะ เลี้ยงก่อน <coughs> ไม่รู้จะทำยังไงดีนะ ก็ถ้าเพื่อนๆมาก็ไม่เป็นไรเนาะเอาเพื่อนๆไปด้วยนะครับ พี่น้อง <laughs> นะ <coughs> วันนี้ ทาง ตรงนี้เนาะก็จะ น่าจะบอกให้ป้านะพักผ่อน นะอยู่ที่บ้านนะไม่ต้องไปทำอะไร นะพักผ่อนดูอาการก่อน ถ้ายังไม่ดีขึ้นนะก็ <coughs> หมอบอกว่าให้กลับไปหาหมออีกทีนะครับ ไปตรวจเนาะ นะ โอเคครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ